เอาคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ เมื่อเช้า ฝนตก ตั้งแต่หกโมงนะลูกหลาน หกโมง ตั้งแต่หกโมงสิบนาทีเลย ฝนเริ่มลง ก็ไม่แรงนะลนลินลินแฉะๆอย่างนี้นะ แต่ก็ได้บินเสียงฟ้าร้องบ้างก่อนที่ที่ฝนจะตกนะ แต่ในฝนก็ยังตกอยู่ที่ศาลาแต่ไม่แรง ลินแก่ๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำ เดือนสิบปีมะเสง พระลงมาฉันวันนี้สี่สิบสองรูป งดฉันเก้า แล้วก็มี ผู้เขียน ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ยิ้ม ทำบุญให้แม่คุณแม่อัชลีธนปุระ แม่ด็อกเตอร์ยิ้ม ถวายอาหาร พระสงฆ์วันนี้ใส่บาตร ให้นุให้บุญได้หลายเนอะด็อกเตอร์เนอะคุณยายเนอะ แต่วันนี้ก็เป็นวัน ไหว้เจ้าของ ชาวจีนนะลูกหลาน แต่วันพรุ่งนี้เป็นวัน ศาสตร์ไทย เป็นวัน ทำบุญฉลากพัด ของอีสานเหนือของพวกเรา เดือนเก้าดับที่ผ่านมามันผ่านไปแล้ว อันนั้นคือข้าวประดับดิน แต่วันนี้ฉลากพัด วันเดือนสิบเพ็ญแต่วันนี้เป็นวัน ขึ้นสิบสี่ค่ำเป็นวันปลงผมนะลูกหลานนะและก็วันพรุ่งนี้เป็นวัน เป็นวันพระใหญ่นะ คงจะเป็นวันอุโบสถด้วยนะ วันคืนเดือนปีร่งโรยไปตาม กาลเวลาของมัน แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ร่งโรยแต่กาลเวลาของมันมัน ชีวิตของพวกเราก็ ร่งโรยไปตาม วันเวลาอย่างของวันเดือนคืนวันคืนเดือนปีด้วย ไม่ใช่ว่าวันคืนเดือนปีล่วงโรยไปแต่ยังอยู่ที่เรายังอยู่ที่เก่าไม่ใช่นะ เมื่อวันนี้หลวงพ่อเนี่ยแก่กว่าเมื่อวานนี้ แต่วันแต่วันถึงวันพรุ่งนี้มันก็ มันก็แก่ไปเรื่อย แต่ที่ยังไงเราก็จะอย่าตั้งอยู่ในความประมาท การสร้างคุณงามความดี การสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ เพราะว่า คนเราเกิดมานะไม่เหมือนกัน คนหนึ่งก็เฉลียวฉลาดคนหนึ่งก็ สติปัญญาก็สู้เขาไม่ได้ตลอดถึง การเป็นอยู่ยศถาบรรดาศักดิ์ เงินเงินคำทรัพย์สมบัติ อะไรทุกอย่าง มันแปลกแตกต่างกัน เพราะอะไรเพราะ ถ้าจะว่าความขยัน ความขยันเรียกว่าความเกิดมา ในที่รวยใช่เกิดมาในที่รวยมีส่วน แต่ว่าความขยันเนี่ย แต่บางคนก็ไม่ขยันเท่าไหร่ แต่ว่าทำด้วยสติปัญญา โชคถือช่องถูกทางก็รวยได้นะ แต่บางคนขยันหัว ไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้หลับได้นอนขยันแต่คน ก็ยังก็ยังไม่รวย อันนี้มันต่างๆแปลกแตกแตกต่างกันอันนี้หลวงพ่อพูดในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาของลูกของหลานเกิดมาหลายปีได้สังเกตสังเกต สังเกตในเมืองมวลมนุษย์ ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน คณะเพื่อนฝูงญาติโกโหติกา ที่มันเกี่ยวข้องที่หลวงพ่อรู้รู้เห็นเห็น กันเราเราก็ตามที่เห็นเห็นรู้รู้ให้กับ ให้ลูกให้หลานได้ฟังได้ศึกษาแต่ลูกหลานทั้งหลายได้ยินได้ศึกษาแล้วครับสังเกตดูสิ มันจริงอย่างที่หลวงพ่อพูดไหม เพราะนั้นเกิดมาในพื้นพื้นพื้นแผ่นดินไทย เกิดมาแล้วไม่เหมือนกันอีกต่างหาก พูดถึงก็เฉลียวฉลาด บางทีก็ เสียศูนย์ไปบ้างเหมือนกันเพราะอะไรเพราะเกิดมาแล้ว ด้วย บาปบุญคุณโทษ บุญกุศลส่งเสริมส่งเสีย เพราะนั้นในหลักของพุทธศาสนาท่านจึงให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เกิดมาณสถานที่ใดควรจะประกอบคุณงามความดีควรจะทำความดีไว้ตลอดอันนั้นแหละ ไปใครเป็นผู้ ไม่ไม่พลั้งเผลอไม่ประมาท ก็เหมือนกับพวกเรานะตั้งแต่เกิดมานะ มีแต่ความ ตั้งอกตั้งใจในการทำมาหาเลี้ยงชีพหมั่นขยัน ในการเรียนในการศึกษาจากนั้นก็ทำการทำงานด้วยความ ขยัน ยังไงยังไงชีวิตของเราก็ไปไปได้ดีไปรอดได้เพราะอะไรเพราะ เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าว่าคนที่ เกิดขึ้นมาแล้ว หลงละเลงไปตาม เอ่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมา สนุกสนานเพลิดเพลินไปตามเรื่องตามเรา ปล่อยเออระเหยลอยลมไปเรื่อย สิ่งเหล่านั้นบางทีก็นะทำให้ เสียหายตกทุกข์ได้ยากไปได้ง่ายๆอีกเหมือนกัน เพราะนั้นชีวิตของพวกเราหลวงพ่อเห็นลูกเห็นหลานเห็นคณะสัตยาญาติโยมหลวงพ่อว่าลูกหลานจะตั้งอยู่ในความประมาทนะ ชีวิตของพวกเรายังยาวไกลยังอีกยาว พวกเราควรจะเตรียมตัวตั้งต้นตั้งตนตั้งตัวขึ้นใหม่ ถ้าหากว่าพวกเรา โดยอยู่ด้วยความประมาทเลินเล่อแล้วก็ อาจจะตกทุกข์ได้ยาก เมื่อปลายมือก็ได้ แต่ตามไม่จริงเราต้อง <coughs> ขยัน คนขยัน สุขขัสสาทุกขัสสาสนันตลัง ทุกขัง บางคนมีความสุขสมัยเป็นเด็กสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา กินเหล้าเมายาไปกับหมู่กับเพื่อน แต่พอเฒ่าแก่ชราเมื่อพอมีอายุขึ้นมาเนี่ย ว่าหาข้าวจะกรอกหม้อก็ไม่มีเพราะอะไรเพราะ ไม่ได้ตั้งไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน แต่บางคนเนี่ยแต่สมัยเป็นน้อยเป็นหนุ่มทุกข์ยากลำบาก เพราะเหตุไรเพราะเก็บหอมรอมริบ ทำการทำการทำการทำงาน แต่เมื่อเฒ่าแก่ชรามาแล้วก็ได้รับ ได้ใช้จตุปัจจัยได้ใช้เงิน ด้วยความหมั่นความขยันในขณะที่เราเสาะแสวงหาเมื่อยังน้อยหนุ่ม สิ่งเหล่านี้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมดนะลูกหลานนะทายาทโยมนะ อันนี้ก็คือการของชีพนะ แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมจริยธรรมอันนั้นอีกส่วนหนึ่งอีกเหมือนกัน อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเพราะชีวิตของพวกเรามันมีจุดจบเห็นไหม จะมั่งมีสีสุขร่ำรวยโชคดีขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันหนึ่งพวกเราก็จะได้ ไป ส่งศพส่งสการวางดอกไม้จันทร์ ไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นไม่รู้กี่ท่านต่อกี่ท่าน มั่งมีสีสุขขนาดไหนก็ไม่มีใครรอดสักคนแม้แต่คนเดียว เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้อันนี้คำนี้เลย ที่เราได้สวดสาธยายหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นสิ่งจุดนี้นะ พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาท แต่หลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ท่านว่าท่านถึงจะจากไปแล้วก็จริงอยู่แต่ถ้าว่าผู้มีบุญสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ ถึงไปณสถานที่ใดก็ไม่ตกทุกข์ได้ยากในอนาคตเหมือนกับเราเตรียมพร้อมนะ เราเกิดมาเราเป็นเตรียมพร้อมตั้งแต่เป็นน้อยเป็นหนุ่มเตรียมพร้อมอยู่เสมอการสาะแสวงหาทรัพย์การเล่าเรียนศึกษา ทุกอย่าง แต่พอใหญ่ขึ้นมาตั้งฐานะขึ้นมาเราก็ตั้งตั้งฐานะได้เพราะอะไรเพราะเราขยันตั้งแต่ต้นมือ อันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ขยัน ในการทำคุณงามความดีสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเลวสิ่งที่มันชั่ว เราจะไม่ทำ ในจุดนั้น นั่นแหละเมื่อเราทำแต่สิ่งดีที่เมื่อเราล้มหายตายจากลงไปไปสู่สัมปรายิกภพ บุญกุศลที่เราทำนั้นไม่ไปไหนนะลูกหลานนะ มันจะเป็นเครื่อง พลังเป็นพลังเรียกว่าเป็นเครื่องนำส่งเราไปสู่ สัมปรายิกภพ มีความสุขความเจริญ ในขั้นตอนต่อไปอันนี้พระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ยท่านได้สำเร็จ มรรคสำเร็จผลนะ ถ้าเมื่อท่านจากไปท่านก็ว่าปรินิพพานนะ อาจจะไม่ใช่ตายธรรมดานะ ไม่ใช่มรณภาพธรรมดา แต่ว่าท่านปรินิพพาน นี่แหละอันนี้ก็คือคล้ายๆว่าบุญกุศลนำส่งสู่สัมปรายิกภพ เพราะนั้นพวกเราได้ศึกษาศึกษาได้หลักธรรมคำสอนของพุทธานะ แล้วก็ ให้ ปฏิบัติตาม แต่โดยมาก หลวงพ่อเคยย้ำจุดนี้อีกท่านนี้ หลวงพ่อเอาอะไรมาพูด ทำไมจึงมาหาเชื่อหัวปักหัวปั๊มถึงขนาดนั้น เเพราะว่าไปเห็นไปเห็นแล้วไม่ไม่เห็นมีใครกลับมา ตายแล้วก็แล้วไปหายเงียบไป หลวงพ่อ จะไปยืนหยัดยืนยันอย่างนั้นได้ อย่างไร แต่หลวงพ่อก็บอกว่าลูกหลานต้องเชื่อในตนเองนะ เหมือนกับเราทานอาหารนะเราก็ต้องเชื่อเราอิ่มขนาดไหนได้ขนาดไหนเราก็รู้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าหากว่าอยากจะรู้ในจุดนี้ต้องปฏิบัตินะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าต้องปัดต้องลงมือปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแล้วจะรู้ได้ด้วยตนเองปฏิบัติยังไง ในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ก่อนท่านก็ไม่เชื่อใครเหมือนกันนะนะ ท่านจึงเสียสละไปอยู่เขาไปอยู่ในป่าดงพงไพ่ถึงหกปี ไปทดลองทดสอบทดสอบทดลองทดลองทดสอบ ไปตั้งหกปีแต่ท่าน ที่รู้แจ้งเห็นจริงได้ก็คือวันเดือนหกเพน ที่ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคนต้นโพพุทธคยานะ ถ้าเราไปประเทศอินเดียเราจะเห็นนี่แหละตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะ เราจะได้เห็น ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เรื่องอะไรนะ ก็มีในพระธรรมคำสอนของท่านอีกเหมือนกัน แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านก็แนะแนวแนะนำว่าอยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญนะ มรรคผลนิพพานมีจริงหรือไม่ หรือตายแล้วใช้กรรมอะไร ไม่มีทางอื่นที่จะรู้ได้นอกจากหลักพิสูจน์ก็คือนั่งภาวนาเท่านั้นเอง ทุกคนทุกตัวเองอยากจะรู้ให้นั่งภาวนา เหมือนกับเราอยากจะ อยากจะอ่านออกเขียนได้หรืออยากจะรู้เรื่องต่างๆนะ เราต้องเรียนหนังสือพอเรียนหนังสือแล้วนะเราจะค้นคว้าศึกษา ในตำรับตำราอ่านออกเขียนได้ขึ้นมาแล้วก็จะรู้ได้ คดีโลกเป็นยังไงคดีธรรมเป็นยังไงเรื่องราวต่างๆเป็นยังไงเราจะอ่านในหนังสือเราจะรู้ได้ศึกษานะ อันนี้ก็เหมือนกันนะนะก่อนที่จะรู้ในจุดนั้นได้นะเราต้องนั่งภาวนานะ ถ้าจะเดาคาดคะเนประมาณการหลับหูหลับตาพูดออกนั้นไม่ได้นะ เราจะรู้เรื่องต่างๆเราต้องเรียนหนังสือนะ จะไปจะไปรู้เรื่องภาษาอังกฤษรู้เรื่องระบบของอังกฤษเราก็ต้องเรียนภาษาของเขาแต่ละประเทศนะ แต่ที่ยังไงก็เรียนภาษาไทยของเราเนี่ยนะให้รู้เรื่อง เราต่างๆอันนี้ก็เหมือนกันนะการที่จะรู้เรื่องพุทธศาสนาจะไปหาคาดคะเนประมาณการเดาเอาไม่ได้ต้องนั่งภาวนา นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ว่านั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก อันนี้แหละคือเขียนกอไก่เริ่มเริ่มเขียนกอไก่นะ กอไก่ขอไข่นะ จากนั้นดูก็จิตใจรวมสงบเป็นหนึ่งเท่านั้นนะ รู้ได้ด้วยตนเองอืมใช่กายกับใจใจกับกายเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญไม่ใช่กายนะไม่ใช่กายนะไม่ใช่กายไปเกิดนะกายตายแตกนะ แตกลงสู่ดินน้ำลมไฟร่างกายของเรามีธาตุสี่นะว่าท่านบอกว่าธาตุสี่นะอยู่ในร่างกาย อันไหนคือเป็นของแข็งคือกระดูกนะเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือเลือด น้ำปัสสาวะ อยู่ในร่างกายของเราแต่ว่าธาตุน้ำ ธาตุลมก็ลมหายใจเข้าหายใจออกธาตุลมธาตุไฟก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่น อบอุ่นในร่างกายได้ว่า คนเรามีอยู่ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟผสมประชุมกัน แต่มีธาตุอันหนึ่งที่เขามาอาศัยมาอาศัยธาตุสี่นั่นคือมโน มโนหรือวิญญาณหรือตัวผู้รู้ หรือใจเข้ามาอาศัยธาตุสี่ ในร่างกายของเรามันมีอีกตัวหนึ่ง เพราะนั้นในร่างกายของเราในธาตุสี่มีอยู่ตัวหนึ่งคือมโน เออเรียกว่ามันมีอยู่สองอันนี้เขาเรียกว่าวิญญาณ วิญญาณก็ใช่ กายก็ใช่ ร่างกายเนี่ย ร่างกายกับใจ ใจก็คือวิญญาณ ในตัวของเรามีอยู่สอง มีกายกับใจอาศัยกันอยู่กายเนี่ยแตกตายสลาย แต่ใจมโนเนี่ยไม่ตายท่านว่างั้นนะออกจากร่างนี้ไปปฏิสนธิ ปฏิสนธิกายพอกายตายเกิดไปอีกที่อื่นอีกพอตายไปที่อื่นอีก ไปไม่มีที่สิ้นสุดตายด้วยกายตัวนี้นะอาจจะมาเกิดเป็น ผู้เป็นคนก็ได้เป็นคนเฉลียวฉลาดก็ได้เป็นคนหูหนวกตาบอดก็ได้ เป็นสัตว์ที่เดรัจฉานก็ได้มันไปได้ทั้งหมดใจตัวนี้ทำไม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นโอ้ใจตัวนี้มันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจนเกินไป ควรจะชำระสาเหตุที่มันเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรเนี่ย ท่านไปค้นคว้าศึกษาอยู่ในคือกิเลส กิเลสอยู่ในจิตใจคือกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงอยู่ในจิตใจทำให้จิตใจตรงตัวนี้ ไป ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในโลกวัฏสงสารท่านจึงชำระใจ พอชำระใจ ใจบริสุทธิ์เท่านั้นแหละจิตใจไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะจิตใจบริสุทธิ์ จากนั้นท่านก็ ใจสะอาด เป็นพระอรหันต์พูดง่ายๆ เพราะไม่มีกิเลส ตัดกิเลสราคะโทสะโมหะหมดแล้วที่จะทำให้ไปเกิด เหมือนกับเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะมันมีเชื้ออยู่ในนั้น เพราะนั้นเราจะทำยังไงจึงจะให้มันเชื้อกระเทาะเปลือกมันออกเลย กระเทาะเปลือกข้าว พอกระเทาะเปลือกข้าวเสร็จแล้วก็ เอามานึ่งเอามาเอามานึ่งด้วยไฟ เอาไปปลูกยังไงมันก็ไม่เกิดท่านเพราะอะไรเพราะเชื้อมันหมดแล้วเชื้อที่จะทำให้เกิดนะ มันหมดแล้วมันหมดเชื้อแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันใจของเราเนี่ยถ้าหากว่า ชำระกิเลสออกจากจิตจากใจแล้วมีแต่ใจบริสุทธิ์ ใจหมดเชื้อแล้วจะใจก็ไม่เกิดอีกนะ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ในหลักธรรมคำสอนท่านกล่าวท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะพาลูกพาหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรแต่วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะลูกหลานนะวันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวัน ทำบุญฉลากพัดแต่เราก็จะไปมอบรถยนต์นี่นะ <laughs> เมื่อวานเนี่ย ศรัทธาญาติโยมมาจากทางไกล ผู้ร่วมสมทบมาก็มอบให้กับโรงพยาบาลนั่นแหละ แต่ว่าจตุปัจจัยของเรา จตุปัจจัยรถคันนี้นะ เป็นปัจจัยของวัดของเราประมาณแปดแสนนะลูกหลานนะ เพิ่งเงินแปดแสนโอนไปสร้างรถแล้วนะ ถ้าใครจะมา ใครจะมาร่วมก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ไม่ไม่ร่วมก็ไม่ละไม่ไม่เป็นไรเพราะหลวงพ่อจ่ายไปแล้วนะ แต่อีกเก้าแสนนะ <coughs> ศรัทธาญาติโยมจากทางไกลร่วมร่วมกัน ร่วมคนละล้านเจ็ดแสนรถรถคันนี้ แต่ถ้าว่าเราซื้อธรรมดาไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่ทราบละนะ แต่นี้เราวัน เมื่อวานเราก็มอบแล้วล่ะ มอบแต่คนทางไกลผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรามอบ แต่วันพรุ่งนี้เราจะมอบให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะ <laughs> ที่มาทำบุญให้มอบพร้อมๆกัน เพราะอะไรเพราะเราจนใช่ไหมล่ะ พวกเราจนก็ต้อง รวมรวมกันทุกคู่ทุกคนนะ รวมกันมอบ รถให้กับสาธารณประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นให้กับโรงพยาบาลอำเภอนายูงให้รับบริการ พี่น้องประชาชน ไม่ได้ว่าคนทางประเทศไหนมาจากที่ไหน ถ้ามาเจ็บไข้ได้ป่วยที่นี่รถคันนี้รับได้ทั้งนั้นนะ เรามอบให้เป็นสาธารณะนะ เพราะนั้นวันพรุ่งนี้นะลูกหลานนะพวกเราจะมอบรถให้กับโรงพยาบาลอำเภอนายูงคันหนึ่งรถแอมบูเลนซ์นะ ราคาล้านเจ็ดแสน เราทุกข์เราจนเราก็พูดพูดให้ลูกหลานฟังอย่างนั้นถ้าท่าน ถ้าท่านรวยท่านก็ไม่ต้องพูดพูดทำไม <laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพูดทำไม แต่เราพวกเราจนๆเราก็ต้องพูดเออเอา ลูกหลานทุกคนนะมอบรถนะ ต่อไปภายภาคหน้ากันนั้นนะ จะไปหาดูถูกพระนะ พระก็นั่นนะท่านก็ช่วยเหลือชุมชนสังคมอย่างพวกเราเห็นนี่แหละ สาธารณประโยชน์ท่านก็ไม่ได้มองข้ามนะ มีแต่พระบางท่านบางองค์ก็ไปว่ากันเมื่อกับสู่เจ้าทั้งหลายนะ สู่เจ้าทั้งหลายก็บางคนก็หนีภาษีไม่อยากจะช่วยประเทศชาติไม่ช่วยจะไม่อยากจะช่วยใคร ก็มีมากต่อมากไม่ใช่เหรอ เพราะนั้นพระก็เหมือนเหมือนกันพระมันมาจากโยมแต่พระบางองค์ท่านก็ช่วยสาธารณประโยชน์ แต่บางองค์ท่านก็เฉยๆกันแล้วแล้วไป ก็เหมือนกับพวกสู่เจ้าทั้งหลายนั่นแหละ <laughs> หลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เอาละพรนะทีนี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา ปาว สิโต สัพพเว รมาเต กันโต นิ มุโต จาตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโร โค วินาศตุมา เต ภาวัตวันตารายโย สุขีทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลดาดันติสาปัญญาวาดันยูวิตมัชลา กาเลนาดินนางอริเยตุ อุสุภูเตสุตาดิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุราโหติทักขินา เยตถาอนุโมดันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาดาขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภากิโน ตาสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินนางมหาพลัง ปุญญานิปะละโลกัสเมงปาติทาโหนติ ปานินันติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา ตามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา ตามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสเท ภาวันตุเต อ้าวจะช่วยกันดูอาหารพี่น้องลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยมนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา